ขนกี่รอบเนี่ย
นี่กลับไปเอามารอบสอง
อันนี้รอบสองละเหลืออะไรมั่ง
หมดแล้ว
หมดละ
เหลือ power power
<laughs> เหลือ power นะครับ ไกลไหมครับไปเอาไกลไหม
ไม่ไกลครับวันนี้อยู่ใกล้บ้าน
อ๋ออยู่ใกล้บ้านเลย
ใช่ครับ
มันปากกี่นิ้วครับตัวเนี้ย
24ครับ
ใหญ่เนาะ โอ้ ปาก24นะครับท่านผู้ชม นี่ครับดอก24นะครับ ID นะฮะ ดอก ID เซกิ
พร้อมแล้ว ลงนะลงลง
งานนี้เพิ่งหาเลยครับ
เพิ่งหาตอนเช้า
เพิ่งหาตอนเช้าเลยโอ้โหวิ่งกันวุ่นเลยนะ
กำลังไปตั้งจิรพงศ์ก็โทรตามมานี่ จิรพงศ์ตั้งอยู่วัดเมืองใต้
ใกล้ๆกันใช่ไหมฮะ
เยอะเลย อ๋อ เดินหน้าเลยเดินหน้าไป เดินหน้าไปก่อน
ระวังระวัง หนีบเลย
อ๋อ ตามไปตามไป ตามไป ไปไหนก่อนไปนี้ก่อน แล้วก็ลากไปเลย ลากไปเลยลากเลย ลากไป ไปลง พี่กี่ดาวอ่ะ
หนึ่งตรง
ค่อยลงก็ได้พี่ รถจะกลับด่านนู้น ก็ไม่ได้ขาดเลย ไม่ต้อง ก็เพราะมันวางได้ ขาสามเมื่อกี้บอกแล้ว
เดี๋ยวก็เอามาใส่ก่อน
เอาเข้ามาดิ เอายัง เอาไง เอาละ ใครขึ้นนี่ วางน้ำ ดูตู้ดิดูตู้อะ จับหันตัวนู้น โอเค เอาล็อกมาเลยมันลงล็อกมาได้พอดีเป๊ะเลย กระโดดขึ้นหน่อยนึง มันลงน้อยครับงานนี้ถ้าลงเยอะ ตอนสาว ถ้าลงเยอะก็
เอาแขวนใช่ไหม
แขวนครับ ตัวสูงก็เอาหน่อยดิเฮ้ย
อย่างนี้ก็เร็วดีนะวางปุ๊บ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  กี่แท่นวันนี้เอาลงกี่แท่น
5,500 3เครื่องครับ
5,500ประดิษฐ์เจริญ
ครับใช่ อันไหนเบ็ด อันไหนเบ็ด
โอ้โหผู้หลังผู้หลังผู้หลัง
เอาเส้นเล็กทำเป็นเบ็ดอ่ะ รถมันใกล้ไปป่ะ ตั้งอุปกรณ์ช้าหน่อยครับเจ้าภาพห้ามาตอนเที่ยงนี่
อ้าวไป
เพิ่งมา
ครับเพิ่งจะมา
เกือบหาของไม่ทัน
มันยกขึ้นยกลงด้วยครับเรายังไม่มีรถใหญ่
เออ เออ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเศรษฐกิจตอนนี้
เนี่ยหน่อย
คือนี่สุดเขตเลยดำ
เจอแน่นอน
เขตเลยไม่ต้องห่วง โอ้ไม่ใครช่วยกูเลย
<laughs> เอาเร่งรีบนะครับวันนี้
ครับรีบหน่อย
เพิ่งมานะครับ
ตอนนี้ผู้ใหญ่ละพร้อมแล้วพร้อมผมยัง อีกแป๊บเดียวครับอีกแป๊บเดียว
<laughs> ไม่ต้องรีบนะ
ผู้ใหญ่ละก็ ลูกพี่อยู่แล้ว ต้องรอลูกน้องก่อน
ครับ
แป๊บสั้นหรือแป๊บยาว ประมาณไม่เกิน15 นาทีครับ
สุดยอดอยู่แล้ว
เราอย่ากดดันนะครับ
ครับ เดี๋ยวมันเสร็จยัง
เล็กขึ้นอีก
เอาเครื่องเล็กขึ้นให้ก่อนเร็ว นี่เบสใช่ไหม ฮะเจโป้นี่เบสใช่ป่ะที่มาแรกเนี่ย
ใช่ใช่ผมวางคู่กันไปคู่มาคู่กันอยู่อะ
ถูกนะไม่ใช่เอาเบสเป็นฮอนเป็นเบสนะ เอาขึ้นเครื่องเดียวพอ
อันนี้เลยเบส
เบสครับ
เดี๋ยวไหม
เบสกี่ตัวเนี่ย
เบส2 ตัวครับ
ข้างล่างข้างบนตรงกลาง
ตัวนี้อันนี้เป็นฮอนครับ
มาแล้วเอาเลย
เปิดไฟเปิดไอ้รังอันนี้ให้ด้วย
ตอนนี้แข่งกับเวลาแล้วนะครับ
ตอนนี้แข่งกับเวลาแล้ว
อีกจอหนึ่งก็พร้อมแล้วนะครับ ไม่ได้กดดันนะครับ
เอาฮอนมาให้ก็เร็วฮอนมาให้ก็เร็วฮอนมาฮอนมา ใส่ฮอนอีกฝั่งหนึ่งใส่ฮอนอีกฝั่งหนึ่ง
ที่ไหน
อ้าวแล้วรวมไม่หมดเลย
ก็นี่กับคอนนี่แล้วนี่แหลม มันจะรวมได้ไงอ่ะ ได้แล้ว
ผัดแยกไส้ดีเลยให้หน่อย
รับตรงนู้น
บุ้งกี้เตรียมของไว้ให้ก่อน
ไหนเขาหวัง
เฮ้ยไม่ใช่เท มีแก้วป่ะเขามีแก้วให้หรอป่ะ ขอแก้วให้ด้วยดิ ไม่ต้องไม่พูดไม่ต้องไม่พูดภาษาทราบคนรวยแล้วเอาคนจนพอ เอามาให้เป็นดินนะเอาให้ดินนะเขาจะได้ฟังเข้าใจไปดิต้อนก็จะไปรู้ได้ไง
เอาทีมเอา
นู่นนะครับลากไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
ตอนไหน
ดีต้อนอ่ะดีต้อนอ่ะ
มาวันนั้นแน่ๆ ไม่ถึง ใช้ดิใช้ดิต้องใช้ดิ ดูเอาวันนี้ก่อนที่เอาที่ จัดที่ไว้จะที่กัน เพราะว่าสิ่งนี้เราทิ้งไม่ได้ อยู่กับการเปิด
หวั่นไหมวันนี้ลงกับสายโหด
ก็ไม่นี่ครับบอกว่าเขาต้องออมมือให้เราอยู่แล้ว เพราะว่าผู้ใหญ่เขาลูกพี่อยู่แล้ว กันเองอยู่แล้ว
<laughs> ลูกพี่ต้องออมมือให้
ใช่ ต้องให้ลูก ต้องไปแบบสบายๆแบบ
แต่มิตรภาพ
เป็นตับใช่
ไปด้วยกัน ก็เหมือนกับ
จอนี้คู่กันบ่อยไหมเนี่ย
มีโอกาสคู่กันอยู่แค่ สองครั้งครับ
สอง
ประมาณสองครั้งครั้งนี้ครั้งที่สองครับ
ตอนนั้นวัดอะไรอ่ะ
ที่นี่นะครับวัดดอนตูมนี่ครับ
ที่นี่เลย
ครับ แต่ว่า
น่าจะเป็นคู่ประจำแล้วมั้งทางนั้น
ลง24ครับ
สงสัยปีหน้าก็ต้องมาลงเหมือนเดิมอีก
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดจะพาไม่ทิ้งผมนะ
แต่ว่าต้องของต้องเยอะกว่านี้หน่อย
ครับใช่ใช่ก็น่าจะเป็นชุด24ดอกเพราะว่าผมมีแค่24ดอกแต่ผู้ใหญ่ก็มี50ดอกครับ
<laughs>
ไข่เสียบในม้วนมาเลยนะข้อใต้ดีเลยนะ ข้อใต้ดีเลยไหมพี่นะ
ตัวนี้หน้าขาวเขานี่แหละ
ถูกแล้ว ข้อใต้ดีเลยพี่นะ
ดูไปเรื่อยๆนะครับผมก็ตามไม่ทันนะครับ มาแล้วปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยนะ
พี่ถ่ายเรื่องอะไรพี่
เดี๋ยวพี่มาดูที่อันนี้ได้ไหมครับว่า มันพอมีอะไรใช้ได้มั้งอะเพราะว่าตอน
ถ่ายเรื่องอะไร
นี้ผมยังไม่ได้ไอชุดใหม่มั้งอะผมไปเอาวันที่8หรือที่9นี่แหละต้อง
อันนี้ ผมเนี่ยถามพี่ก่อน
ก็เดี๋ยวพี่มาดูที่อันนี้ได้ไหม
ได้
แต่ว่าพี่พอจะให้ผมใช้อะไรได้ก็ต้องตามอันนี้นะเพราะว่าจะให้ไม่ยังกับผู้ใหญ่ผมไม่ได้แน่เพราะว่า ผมไม่มีตังค์ซื้อมันผู้ใหญ่
เอาหลวงพี่กับอีปอบเลย
จะมีอะไรแปล
เรื่อง4,000อ่ะ
ยัง4,000เดี๋ยวให้พี่อเนกยกมาเลย
โอ้โหผมดู 6,000มั้งผม ลูกพี่มอง6,000นะ
4,000ผมคุยแล้ว พี่ค่อยเสีย ผมกะว่าจะเอามาก็เลยเอาจองเลย
เดี๋ยว
ว่า
เขาก็
ยังไง
เอา
คงมา
ยังไงก็
หนังใหม่มาเลย
เดี๋ยวคง
เอามาเป็นเพื่อนกันดีกว่า
ยังไงยังไงก็อย่าลืมพ่อมีจอแล้วกันวันนั้นนะ
เดี๋ยวปีหน้ามา3 จอเลย
ถือว่าเจ้าภาพนี่สำคัญ
นี่ครบรอบ ห้องเหรอ
อ๋อ เจ้าภาพ
พี่นี่เป็นคนหามาเลยใช่ไหมฮะ อันนี้คือครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยนะ
ผมลงทุกปี
ลงทุกปี
เดี๋ยวปีหน้าว่าจะสามจอ
สามจอ เอาให้ใหญ่กว่านี้หน่อย
โควิดเงี้ยมันลงไม่ได้ก็เลยเอาแค่นี้
อืมใช่ใช่
คือว่า ช่วยกันประคองนั่งกลางแปลงหน่อย เพราะตอนนี้
แย่ทุกคนแหละ
แย่
มันแย่กันอ่ะ มันจะไปไม่ไหว เรียบร้อยแล้ว
อุปกรณ์เราก็ต้องอัปเดตตลอด
ครับมันต้องซื้อไม่ตลอดมันก็ต้องมีอะไรเข้ามาให้ลูกค้าได้ดูนะว่าเอ้ยมันมีของใหม่เข้ามานะอะไรเงี้ย
มันจะเสียก็เสีย
โดนก็โดนก่อนเพื่อน
ใช่บันเทิงโดนก้อนเพื่อนเลยครับ เมื่อปีที่แล้วผมโดนคืนงานตั้งแต่วันที่29กุมภาเป็นต้นไปเลย เรียบร้อย
ไปไม่ได้อะ
ไปไม่ได้จบหมดเลย ดีนะยังไม่ว่างไว้ไล่ๆย่างแล้วยังพร้อมย่างช่าง พร้อมย่าง น่าจะยังไม่พร้อมแป๊บนึงครับเดี๋ยวข้อนี้